Private System ทุกฟังก์ชันเพื่อการเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบ ระบบล็อกอินใช้ Username และ Password เดียวกันกับทุกคอร์สที่สมัคร ปลอดภัยและง่ายต่อการจำ ด้วยระบบบันทึกการเรียนจากเซิร์ฟเวอร์กลาง สามารถเข้าเรียนได้จากครั้งล่าสุดที่เคยเรียนไว้ พร้อมไฟล์ภาพคมชัดระดับ Full HD และเทคโนโลยีกระดานอัจฉริยะ Smart Board ช่วยเข้าถึงเนื้อหาฟิสิกส์ได้มากกว่า ช้าเร็วเลือกได้ด้วยฟังก์ชัน Speed ที่น้องๆเพิ่มลดระดับช้าเร็วของเนื้อหาได้ตามต้องการ Private System เหนือกว่าด้วยฟังก์ชันหลักที่ใช้งานได้จริง ทั้ง Booking Ideal Guru และ Capture เมนู Booking ช่วยให้จองเรียนเพิ่มจากหน้าจอที่เรียนอยู่ได้ทันที Ideal Guru ทุกคำถามมีคำตอบ กับ 3 วิชาเรียน ฟิสิกส์ ชีวะ และอังกฤษ ด้วยระบบแชทที่น้องๆสามารถคุยโต้ตอบกับอาจารย์ได้อย่างเป็นกันเอง สามารถวาดรูปเพิ่มเติมพร้อมแนบคำถามได้ด้วยฟังก์ชัน Paint และด้วยฟังก์ชัน Capture บันทึกภาพหน้าจอขณะเรียน เพื่อส่งคำถามไปยัง Ideal Guru ทั้งง่ายและสบาย ถามได้ตรงจุด ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำคำถามใหม่ ทันสมัยกว่ากับหลากหลายช่องทางของ Ideal Guru นอกเหนือหน้าจอขณะเรียน ทั้ง www.idealphysics.com คลิก Ideal Guru และ Ideal Guru Application พร้อมติดตามข่าวสาร จองเรียน ยกเลิก และเช็คประวัติการเข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา กับแอป iPrivate ดาวน์โหลดทั้ง 2 แอปพลิเคชันได้ที่ App Store และ Google Play